สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องใหม่พารวยนะคะมื้อนี้แอร์ก็จะได้พา เอฟ ซี มาเยี่ยมคุณแม่จอยเนาะค่ะ มาเยี่ยมคุณแม่จอยนะคะ แล้วก็จะมาถามแนวทางของคุณแม่พร้อมนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวยนะคะ เดี๋ยวแอร์จะพาเข้าไปหาคุณแม่นะคะก็รอมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่จอยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสั
คร
บผม
ดีครับสวัสดีครับ
ับลูก
ครับผม
ครับครับครับ
อ่า ครับมื้อนี้ก็
ค่ะอั่น
อ่าได้ความอนุเคราะห์จากแม่สาวผู้คนพามาเนาะครับคนหูจักเนาะครับเนาะ
อือแม่เต่าพามาลูกแม่
อืมครับผม อืม
ฮอดบ่เห็นหุงแม่เต่าแล้วลูกเห็นลูกพ่อพ่อมั่วมั่วนี่นึงแล้ลูกเดียวนี่แต่ว่าเห็นลูกพ่อมั่วมั่วนี่นึง
โอ้แม่บ่เห็นแม่บ่ ครับ
มึงแม่หันย่างไป
โอ้ย่างไป
ใจแม่เลยลูกใจแม่มันดีถึงได้เนาะมันดีก็อยู่บ่ได้แม่ก็ย่าง
โอ้ โอ้ครับผม อืม อืม
มีผู้ท่านนั่นท่านนี่แม่ก็เอา
ครับผมครับ
ค่ะจังไดจังไดย่างไปไกลแต่คุณแม่
ย่างไปไกลตัวเฮาบ่มีเห็นได้ลูกเฮาทุกข์เห็นได
เออครับผมเนาะ โอ้้
โอ
แต่ว่าทุกข์ว่าบ่มีพี่น้องเลยลูกเอ้ย
้
อ่ะ
อ่ามื้อนี้ก็มาเห็นข่าวแม่ล่ะค่ะก็มาเยี่ยมได้น้ำได้นม
นี่จ้ะ
อืม
ค่ะมาเยี่ยมมาอั่นยามแม่อยู่ไสน้อว่าซั่นบัดใดแท้อยู่บ่ไกลกันเนาะ
<laughs> ก็ว่าเห็นแม่ย่างนำทางที่
จ้ะ
เห็นย่างนำทางนั่นล่ะ
เห็นออกข่าวแล้วแม่
เมื่อ
ครับเห็นแม่ออกข่าวนะครับเนาะ
อืม
อ่า
เอออันนี้ซุมมันเพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่วัดบ้านเฮาบ่หึ
จ้า
อันเพิ่นเพิ่นเอาเงินให้แม่นะ
เอาเอามื้อนี้ก็สิเอาไว้แม่ซื้อกินล่ะค่ะทีมงานก็ได้เอา
อืม
เออ
เอาเอาให้เพิ่นแน่โอปอ
เพิ่นมาเยี่ยมมายาม
ครับเดี๋ยวแอด
เออ
ค่ะมายาม บ่ฝันดีบ่แม่บ่ฝันดีฝันหมานบ่
อันบ่ฝันดีเด้ลูก
อ๋อ
บ่ฝัน เห็นเด็กเห็นเบอร์เนี่ยบ่แม่
มันบ่เห็นลูกบ่ฝันเลขจังว่า
อืมยายอายุจักปีแล้วนี่
ไม่เท่าใดฮะ
เอาไล่เบิ่งซะ
วางหกสิบเจ็ดสิบนี่ล่ะลูก
ไม่บ่แม่นเด้บ่แม่นเด้บ่แม่นเด้
จะเป็นสาวอย่างเนาะวันนี้เนาะ
เจ็ดสิบปีนี่ล่ะลูก
เออ
เราเราลืมแล้ว อายุเราจักปีแม่
จะสั่นก็เจ็ดสิบกว่าแล้วแม่
อืม
<laughs> บ่แม่นแปดสิบหรอบ่
แปดสิบกว่า
อืม เราจักปีแล้วเกิดเกิดพศ
ของเพิ่น
เอาเจ้าเกิดเจ้าเกิดอันอัน
ใดแม่
อันเขาแม่เกิดปีวชิกพ่อแม่พ่อนพ่อมันเมียพ่อยังอยู่ไว้
ปีมา
เจ็ด
แม่ ก็
เจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปด
โอ
เออ้
เจ็ดสิบเจ็ด
ก็ว่าแม่พ่อนก็
เจ็ดสิบแปด
ตายจะถึงแล้วเนาะ
เจ็ดสิบแปด
จ้า
ก็ว่า แม่ จันตาย เหมือนคนดูเรื่องว่า
ไม่มี
เขาเจ้าฝัน
แม่บันแม่จันจ้อยน่ะแม่จันน้อยตายน่ะ
ว่าจันเมียพอรวยเลย
โอ้คนละจัน
ลาพ่อแม่ อันที่พ่อแม่ไปขอกินนมเพิ่น แม่พ่อตีไปเสียงคือกันพะนะมีเท่านี้ล่ะพะนะเขาพัวอยู่แม่ไปเนาะ เว้าดีดี
ดีนะ
ครับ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 
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดนี่ล่ะ
แต่ว่าเพิ่นเบิ่งบัตรแม่อยู่หมู่บ้านนี่
เอาบัตรมาเบิ่งดูสั่น
อืมแม่นอยู่แม่
เข้าใจแล้วบัตรเนาะ
เออไปไปเอาบอกอีอ่อนเอาบัตรมาให้ดู
ไม่ค่อยถือว่า
ต้องหู
มันค่อยถือว่าซั่นเอา
จักดอก
บ่แม่นแนวอื่นดอกแม่สิเอาไปดึงลอตเตอรี่
เพื่อได้โชคนำคุณแม่
แม่ที่ที่แม่ที่ออกข่าวที่เดิน
ใช่
ใช่
ไปไปยืมเงินห้าสิบบาท
ใช่ใช่ใช่
ไปจักโลก็ค่ะ ไปยืมเงินห้าสิบบาท สองโลคุณบ่ย่าง
อีหยังลูก
แม่ย่างไปไกลปันไดบ่บ้านก่อน
เนี่ย
แม่ย่างไปไกลปันไดวางหลายๆหมื่นน่ะ
ย่างไปไกลเต็มด้วยแล้ว
บ่
ไม่ร้อนบ่แม่
ย่างไปโอ้ยย่างไปเป็นน้อยก็ไกลแล้ว โอ้ยตั้งแต่กี้ย่างบ่บ่เมียได้ลูกเดี๋ยวนี้เมียได้เศร้าไปคอยเศร้าไป
ปลาตีนย่าง เราบ่ได้ใส่รองเท้าเลย
แม่
อายุแล้วเล่าเจ็ดสิบแปดพี่น้อง อ่าตอนนี้กำลังไป
แต่ยังแข็งแรงอยู่นะครับเนาะ
แม่นมาเยี่ยมมายาม อยู่บ่ไกลกันพอดี เบิ่งดูโอปอเกิดพศหยัง
หนึ่งเก้าสี่สอง
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าสี่สอง
สองสี่แปดห้า
ใช่ที่ไหนล่ะอันนี้พศฝรั่ง
สองสี่แปดห้า
พศเกิดว่าหยัง
สองสี่แปดห้า
พศเกิดสองสี่แปดห้าเอาบวกลบคูณหารนะครับผม
คิดเลขมา
เอาเครื่องคิดเลขบวกลบคูณหารนะครับเด้อ
เบิ่งอยู่ไส
เหลือเท่าใดนะครับ
โอ้สองสี่แปดห้าพศคุณแม่
อันนี้ แปดสิบปีป่ะครับผม
แม่ อันนี้
แปดสิบเอ็ด
เอาไว้ให้แม่ซื้อ
แปดสิบเอ็ดปี
เอาไว้ให้แม่ซื้อน่าอยู่ในกินบ่ต้องย่างไปอีกเด้อ
เอ้ยหกขาเนาะ
บ่ต้องเออ
อันนี้
แปดสิบปี
แปดสิบปี
ฮะ
สี่ร้อยบ่
เท่าไหร่ล่ะแม่นับมึงดู
เอานับเบิ่งนี่แม่นับดู
นับมึงดู
ใบร้อยที่
จ้า
ครับไปร้อย
เอาให้เจ้านับเบิ่ง
ครับผม
หนึ่ง สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย
ครับ
อืม
แม่บ่ต้องย่างเด้อบาดนี้เด้อ
จ้า
เออบ่ต้องไปมันเมื่อยมันไกลอืม
เออให้ลูกอยู่ดีไม่แห้งเด้อลูกเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
มาเทมาเด้อ
สาธุสาธุแม่
ให้อยู่ดีไม่แห้งอย่าเจ็บอย่าไข้ลูกเอ้ย
ครับ
ตูให้ลูกหลานอวยพรให้ลูก มีโชคมีหมานแม่แม่
ให้โชคให้มานให้โชคให้โชคโชคมันมาน
อยากได้โชคได้
อืมจะได้โชคได้ลาภนะแม่
อืม
แม่อายุหลายปานใดก่อนบ่ได้ฟังนำหมู่
แปดแปดสิบครับผม
นี่นี่เอาใบบัตรประชาชนมาให้เบิ่ง
ใช่ไหม
หืม
ใช่แปดสิบไหม
เดี๋ยวหาเครื่องคิดเลขก่อนอันพ่อสอ
แปดสิบปี
พ่อสออหย่างนี้สองสี่แปดห้าพ่อ
แปดห้า
เออ
สอเกิดเล่าสองสี่แปด
เอานั่นน่ะเห็นบ่มีโชคแล้ว
เดี๋ยวนะ
เออแม่นอีหลีลูกถือเลขเด้อเด้อลูกเด้
แล้วเด็กว่าเฮาว่าบอกว่าบ้าน
ครับ
อถือซะ
มีสี่ก็มี
สอง
ลูกแต่ว่าคันถือก็มาให้
สี่ดี
แปดห้า
แม่ใส่ไม่เด้อ
แปดสิบปี
จ้า
แปดสิบปี
จ้าโอ
แปด้สิบปีพอดีนะครับผม
อืมแปดสิบปีพอดีบ่
อายุ อายุแปดสิบครับ
โอ
แม่นครับผมแปดสิบ้ปีนะ
อืมอืม
โอ้คุณแม่ยังแข็งแรง
อืมแข็ง
ครับ
เนาะเดิน
แข็งแห้งดีอยู่อืม
อายุแปดสิบปีนะครับผม
แปดสิบปีพอดี
แปดศูนย์
ครับ
อายุแปดสิบปีพอดีพี่น้องพี่
อืม
แล้วให้พรให้ให้อยู่ดีมีแห้งมีเงินมีทองหลายๆว่าซั่น
อืม อืม เออสาธุสาธุอืม
สาธ
อืมุ อัน
ให้อยู่ดีไม่แห้งลูกก็ได้อย่าเจ็บอย่าไข้ลูกอย่า
ครับ
ให้โชคให้ลาภให้
เป็นหยัง
อืม
มันมา
แม่นอนนี่บ่
เออแม่นอนนี่แล้วลูก
เอายุงบ่กัดบ่แม่
อันร้านซื้อยากันยุงมาใส่ให้ตัวลูก้
โอ แต่ยากันยุงมันก็บ่ดีปานใดได้แม่มีบ่มีมุงกลางติ
บ่กัดดอกลูก อันยุงน่ะติ
เออบ่แล้วมันกินยากันยุงมันเข้าแล้วมันสิหายใจบ่ได้มันสิเป็นหวัดเป็นไข้
บ่
เออ
เออมื้อแม่นอนในเรือนแม่ดูบ่คักแม่ดูนอนเอ้ามานอนนี่บัดไข้สิหลับดีสิแล้วลูก้
โอ้ โอ นอนอยู่หน้าบ้านนี่
เอออันซุมเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปแม่
เออ
อ่าครับมีไงว่าย้านบ่ห่วยบ่มีแนวย้านดอกพะนะ
โอ้
ก็ว่าหมู่ลูกขี่รถมาเห็นแม่ย่างซั่นติ
ครับ
อืม
อืม
เห็นออกข่าวของ
อืมอืม
แม่ใหญ่อีจอยเห็นเด้ติ
มาตาม
อืม
แม่น
เออแม่นอยู่ดอก
อันก็ว่าเหมือนซุมเพิ่นมาเฮ็ดงานเพิ่นก็มาแวะอยู่หมู่บ้าน้
โอ คนมาแวะไปอยู่อืม
อัน เออของเขาเจ้าถามอยู่แม่อยากหยังพะนะ
อืม
อยากบักเขียบสุกเด้อคันหมู่ลูกมาซื้อบักเขียบมาหา
โอ้แม่อยากบักเขียบสุก
อืมต้อนได้เด้อพะ
อืม
อืม
นะบอกเขา
โอ้ <laughs> มากินกับข้าวบ่แม่
เออ
เอออันแนวกินกับข้าวนี่มักบักเขียบสุกติ
เออ
อืมมากมาเขียว
มันมันมันยำง่าย
มันหยำง่าย
แกแกแกว่าถ้าแกว่าถ้ามีอันของเขาว่าที่สี่หยังก่อนเหรอ
บักแตงโมเด้มักบ่แม่ อืม
มันหยำง่ายมันกินง่าย
อืม
หมากอีหยังนอหมากคิ้วๆนะ
อืม อืมมักอิหยังมันคือขิวเนาะบาดเนาะ
มากเนาะ
หมากอีหยังนอ
มันทุเรียน
เออบักเชอเรียนหั่นน่ะลูกโอ้ยแม่บ่มักแม่บ่มักจะซื้อมา
อืมโอ้ อืม อืมอืม
มึงแม่ยายอยากจ้างเขาว่าอยู่บักเขียบ
อืม
เออ
สุกได้อลูกก็ว่าจัง
อื
เอออืม
ซี่
มค่ะ
อืมบักเขียบสุกว่าซั่นนะแม่แม่เพิ่นอยากนะครับเนาะอืม
ค่ะ
เออพะนะคันผมมาผมสิซื้อมาให้ดอกพะนะเขาว่า
อืมก็เลยแม่ก็เลยอยากกินบักเขียบสุกว่าติเออเดี๋ยวทีมงานมาบัดนี้เฮาก็สิได้ซื้อบักเขียบสุกมาฝากแม่มันสิบ่หลายพุ่นบ่ล่ะ
ก็คืออาหารแห้งอิหยังมานำ
เอาซื้อซื้อ
เออเนาะ
แหล
หลายๆอย่าง
อืม
ะอืม
มา
หลายอันหลายอย่างเด้
แก
แม่น
อืม
ก็ว่า
ครับผม
ก็ให้ให้มันมันดอก
บาดนี้อัน บ่ให้ย่างติลูกบาดนี้ติ
เออบ่ให้ย่าง
ครับ
แกก็ว่าซุมเพิ่นมาว่านเพิ่นก็ว่าบ่ให้แม่ย่างโอ้ยลูก
เป็นลมก่อน
ให้แม่นอนไรแม่ก็เมีย
ย่างอยู่หน้าบ้านนี่แม่
ย่างอยู่แต่ว่าหันให้ย่างรอนี่พะนะ
เออให้ย่างเลาะอยู่หน้าบ้านนี่บ่ต้องไปไกล
เออ
มันฮ้อน
มันง่อยมันบ่ไกลปานใดเดะ
ของแม่ ของหมู่ลูกบ่ให้ไปบันง้อยคือเก่าเลยพะนะ
เออ
เออแม่นอยู่มันไกล
อืม
มีหมู่อยู่พุ่นบ่แม่
อันก็ก็ว่าอีนางสาวคันคันแม่ไปบันง้อยบ่เป็นทาเนาะ
อืม
ก็ว่าบ่เห็นคนแม่นบ่ แม่ก็ยืนบันดงง้อยเลยมื้อนั้นไปบ้านอี
ป๊า
ป๊าดตัวอีแม่ย่างไปยังไกลเลย
หนูก็ว่าไปเฮียนอีหนูเนี่ย
อ่า
ว้าพี่น้องว่ามัน
มันไปไกลเด้
เฮ้ย
ไกลๆโลเลยพี่น้อง
อืม
ให้ติ๊บเขาเลยลูก
ย่างได้จั่งใด จักโลแม่
อืม
ให้ติ๊บเขาหน่อยก็ให้เงิน
จากนี่ไปบ้านดงงวด
คือสิบ่สองโลกว่า
นำ
ห้วยสองเลยบนหารที่แม่
สามโลห้าโลพุ่น
ฮะ
สาม
ห้าโล
น่ะแม่
บ่ล่ะสิ
โลหาโล
จากนี้ไปบ้านง่อยก็สองแล้วแม่
บ่ล่ะเนาะ จ้ะห้าโล
ห้าโลแล้วเนาะ
เออจากบ้านง่อยไปดงงวดอีกก็สามโล
ดงงวดก็ไกล
รองเท้าก็ไม่ใส่
อืม
ย่างไหวบ่อยู่ได้แล้วลูก
เด้
เออย่างไว้อยู่ผิดแต่ตา
เออ
ก็ก็ว่าไปเฮียนอีหนูว่างเขาเจ้าเฮ็ด
เขา
มีใจใจ
ขาย
อืม
เสียผ้าเฮ็ด
ใจแล้วดี
เออ
สวยเสียผ้านะ
อ
ใจเพิ่นดีพี่น้อง
ืม
ไปหันหลักไปหันเขาก็แม่มาของเขาหูจักอยู่แล้วเห็นแม่ไป
โอ
อ้ืม
เขาก็เอาเงินปอนใส่มือให้
อืม
ให้ติ๊บเขาแล้วเขาก็โทรบอกลูกเขา ไปหาบเอา
เออ
มาบ้านเฮาลูกบ่เขาบ่ให้ย่างดอก
โอ้อืมโอ้อืมบัดนี้บ่ได้
บ้านอีหนู
ขากลับเขามาส่งขากลับเขาเรียกตนแม่
ย่างอะเนาะ อืม อืม
ย่าง
ไปเด้
นี่เด้อลูกเด้
สาธุสาธุแม่
อ ดี
สาธ
อ้าวได้รับ
อีนา
ุ
พรจากคุณแม่
งสาวก็ได้
อัน
อยู่ดีมีแห้งอย่าเป็น
บุญจอยนะครับเนาะแม่
นี่นะคะแอดก็ได้พา เอฟ ซี มา เยี่ยมคุณแม่จอยนะคะ คุณแม่ อายุแปดสิบปีนะคะพศเกิดก็จะเป็น นี่นะคะแอดก็ได้มาเยี่ยมคุณแม่จอยนะคะ สำหรับพศเกิดของคุณแม่เป็นสองสี่แปดห้านะคะอายุของคุณแม่นะคะก็จะเป็น อายุแปดสิบปีนะคะ เอฟ ซี ก็ลองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอันนี้ก็เป็นบริเวณบ้านคุณแม่นะคะแอดก็ได้พา เอฟ ซี ไป ฟังเรื่องของคุณแม่แล้วนะคะถ้า เอฟ ซี ท่านใด เข้ามาแล้วนะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ต้องขออนุญาต เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน จบลงเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ